ถัดมาเป็นเฟเดริก เบอร์รี่ คิมมิง ชายชาวอังกฤษที่ก่อคดีฆาตกรรมมากมายในอังกฤษและออสเตรเลีย ด้วยตัวเฟเดริกเองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นมิจฉาชีพตัวฉกาจเลย เขาก่อคดีมากมายทั้งที่อังกฤษและออสเตรเลีย และที่สำคัญที่สุดเขาก่อคดีฆาตกรรมภรรยาและลูกๆของตัวเอง เหตุการณ์ที่ทำให้เขาถูกสงสัยว่าเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์เกิดจากการที่เขาถูกขังอยู่ในเรือนจำ และเขาได้มีการโอ้อวดตัวเองกับเพื่อนๆในห้องขังด้วยกันว่าตัวเขาเองนั่นแหละคือแจ็คเดอะริปเปอร์ ซึ่งตัวเขาเนี่ยก่อคดีเพราะว่าโรคทางสมองจากกามโรคที่ติดมานะคะ ทำให้เขาเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้มีความอยากสังหารผู้หญิงตลอดเวลา ตรงนี้ก็มีหลักฐานบางส่วนมาสนับสนุนจากหนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวว่ามีพยานพบเห็นตัวเขาเนี่ยอยู่ในไวท์แชปเพลในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ที่เกิดคดี แล้วก็มีพยานบอกว่าเห็นเขาเนี่ยซื้อมีดมาด้วย แต่หลังจากนั้นมีการเปิดเผยออกมา ซึ่งเป็นข้อสำคัญเลยที่หักล้างกับทฤษฎีที่คิดว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์ เพราะว่าในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ที่มันเกิดคดีอยู่นั้น ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้อยู่ที่อังกฤษแต่ตัวเขาเองอยู่ที่แอฟริกาใต้ เพราะฉะนั้นหลักฐานการอยู่ของเขาเนี่ยไม่ตรงกันตามที่กล่าวอ้างนะคะ และนอกจากนั้นวิธีการฆาตกรรมของเขาเนี่ยคือเขาฆ่าภรรยาและลูกๆของเขา และพยายามซ่อนศพไว้ใต้พื้นกระดานบ้านของเขาเอง ซึ่งต่างจากแจ็คเดอะริปเปอร์มาก เพราะว่าแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยฆ่าคนโดยไม่ได้มีการระบุตัวของเหยื่อ แล้วก็เป็นการฆ่าที่เปิดเผยมาก เพราะว่ามีการทิ้งเหยื่อในบริเวณที่มันเปิดเผย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่ต่างกัน ซึ่งผู้คนก็เลยเชื่อว่าการที่เฟเดริกพูดเช่นนี้ออกมา คือการเรียกร้องความสนใจเพื่อให้ตัวเองดูเด่นในฐานะฆาตกรเหมือนอย่างแจ็คเดอะริปเปอร์